สวัสดีค่ะ Aries Medical Clinic นะคะ วันนี้จะพามาดูก่อนปลูกของคุณปฏิกรก่อนนะคะ ก่อนปลูก FUE อันนี้หลังปลูกเสร็จทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวคุณปฏิกรแนะนำตัวหน่อยนะคะ
อ่าครับผมปฏิกรครับ <coughs> ก็อายุ สี่สิบแปดละนะครับก็มีปัญหาเรื่องของ ง่ามผมเป็นตัว เอ็ม นะครับแล้วก็ผมบางตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วแหละแต่ก็ตัดสินใจมาทำ FUE เพราะว่ามีคนแนะนำมานะครับว่าเออที่นี่ให้บริการดีแล้วก็ผลการปลูกค่อนข้างดีนะครับก็มาทำใช้เวลาโดยรวมก็ประมาณแปดชั่วโมง นะครับก็
เจ็บไหมคะพี่
ถือว่าเป็นเคสไม่ยากเท่าไหร่ไม่เจ็บเลยนะครับก็มีการฉีดยาชา
ไม่เจ็บ ค่ะ
นะครับก็ผลที่ได้หลังปลูกก็ ค่อนข้างพอใจนะครับก็ ไว้ต้องดู ระยะยาวกันอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราให้ดูเทียบกันให้เห็นเลยนะคะ
นะครับ
ว่าขอบหน้าชัดหน้าเด็กลงเลย นะคะ นี่อันนี้ก่อนทำ แล้วก็หลังทำเสร็จทันทีค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีตอนหนึ่งเดือนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ